น้ำหนักเราขึ้นสามโล
ใจก็ส่วนยอง
เออให้มันขึ้นแน่มันตัวน้อยๆ
ใจก็ส่วนยองพอดี
พี่น้องเขามากดไลค์กดแชร์ <laughs> ได้อีกแล้ว โอ้ย บ่ท่านได้เศร้าบ่ท่านได้สวง
ขึ้นหอดขึ้นหอด มาหอดจอดถึงแล้วค่ะ
มื้อคืน มื้อคืนกับพ่อกัน มื้อคืนบ่มาเนาะแม่ก็ได้
แม่
มื้อนี้ผู้ใดมายุ่นมามาเบิ่งหน้างานสิได้เบิ่งสคริปต์ใหม่ก่อนแม่นลำเรื่องใหม่นี่สิประมาณอ่าไล่ไล่ที่รอบสองก็คือวันที่สามสิบ
ได้เบิ่งก่อน
สามสิบจังสิลำเรื่องใหม่นะครับ อืม เอาเฮายังไปเลย
ยางไปหาตักกลาง
พี่น้องกำลังมา
หาคน
ปูสาดปูเสื่อ เปลี่ยนลงกระบะลงชุดนี่กระบะใหม่
ไหนกระบะใหม่ไหน
นี่เด้ เพลงใหม่เพลงเปิดโตใหม่พี่น้องพี่น้องบ้านโอ้ยอันหัวหน้า อยากอันอยากให้เอากระบะเอาขนมาใส่เออ อันใหม่ โอ้นี่สีแดงสีแดงเนี่ยใส่ใส่
สีแดงนี่พี่ทำมาให้ด้วย
โอ้ อันเก่าเขาก็บอกมาใส่อีก
อันเก่ายังไม่ได้มีเพลงลูก
เอามาใส่อันนี้โลด
ผมถ้าอย่างนี้ชุดสีชุดสีเหลืองนี่อยู่แต่มัน
พวกเพลงอันพวกเพลงไอ้ ก่อนล่ำนี่ไหม
หมดแล้วตอนลำตอนนี้พี่ทำกระบะมันใส่มาแล้วสีแดงพี่ก็ทำมาใส่
บ่ เออ
ตอนนี้เหลือแค่สีเหลืองที่ยังไม่มีเพลงลง
เอาเพลง ลงกระบะไหมพี่น้อง เปิดโตเพลงไหม
ออกกระบะ ออก ออกกระบะไหม
ออกกระบะไหม เฮ้ย ทางนี้ก็
ตรงนี้ก็
ทีมทีม A ทีม B นะครับแดนเซอร์เฮา บ่แม่นแดนเซอร์ถอดเด้แดนเซอร์ประจำนี่แหละแต่ว่าเฮา ใส่เป็นทีมนะครับ เออ ผู้ละคนมาเอ้ายังใช้แดนเซอร์ทีมอยู่เหรอก็ผู้ละคนมาดิ
เขาใส่ระบบแบบสมัยใหม่แล้ว
หมอลำ เออ ของเขาเป็นสมัยใหม่นะครับ ในการจัดการเขาก็คือโยนให้หัวหน้าแต่ละทีมจัดการเลยนะครับ อันนี้ก็เซนของทีมทีม B ทีม A ทีม A ลงขนไหมลงกระบะไหมเพลงโชว์ไหม
ไปเยี่ยมเบิ่งศิลป
เพลงเปิดโตไหมเอาชุดอัน ก๊อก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  โอ้ชุดไหม นาง
โอ้
นางเอกหน่อยนางเอกหน่อย
นางเอกน้อย
เปิดเปิดโตนางเอกหน่อยชุดไหม
บ่ให้พี่น้องได้เห็นดอกให้พี่น้องเบิ่งในไลฟ์
<laughs> พี่น้องเต้นศิลปินเนาะก็สิกลางออกไปนี่แหละกัดบ่ให้ออกไปไกลเพราะว่า เวลาตกฉากหรือเวลาอย่างมากสิมันก็สิลำบากในการแบบ ไปเอิ่นกัน อยู่ไผอยู่มัน โอ้อันเต้น วี ไอ พี เนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นแบบ
เดี๋ยวนี้เพิ่นเอาแบบนี้เด้
เต้น วี ไอ พี
เดี๋ยวนี้เพิ่นแบบนี้เด้
ผู้ใดอยู่ไสแน่เอานี่เด้ ร้องผิดเนื้อมึงร้องซ้ำเนื้อบ่
สามเราลองพูด
บ่
นะ
แสดงว่าเขาแก้ผิด
แต่ว่าเขาแกะมาบีบ เขาจะแกะ แดนเซอร์นะแกะของอันผู้ชันรถแห่
เฮ็ด เออ
นักอัน
มันต่ำบ่ของมันมันต่ำบ่
นักดนตรี
ยังไงที่นอน
เดี๋ยวได้สิเพิ่นเอานี่ให้ เอาคือดีแท้ว่า
ใช่ไหม
ดีเนาะ
ตามเขา บ๊อบไม่คุยกับคนโกหกหรอก
ก็เป็นมืดๆ คือเป็นคือเป็นมืดๆ
คนกี่ตัวบ่ว่าบ่ว่านะ
<laughs> อันนี้นางเอก
โอ้อันนี้นางเอกอยู่ผู้เดียว
สวัสดีค่ะ
โอ้ยบังกะโลน้อยเพิ่น
เพลงเป็นจังไดล่ะแต่งเพลงไปแก้เพลงอ่ะ
อืม
บ้านบ้านได้แก่
นั่นคือเก่าอยู่ค่ะ
พี่น้องรอฟังอยู่นี่
ค่าบุญไม่ซี
ตลกตลกมีตลกเพิ่มเด้ปีนี้
มีตลกใหม่ค่ะ
ตลกใหม่เพิ่มอีกหนึ่งช่วงพี่น้อง
เออ
มืออื่นนี่พ่อกันเลยค่ะตลกใหม่
มือฮื้อมือฮื้อมือมือนี่นี่เรียนแล้วนี่
โอ้
มือนี่ซ้อม
<laughs> มือนี้ต้องเรียนแล้วอันนี้พูดได้นี่ ก๊อกก๊อก
เปลี่ยนไง
โอ้ กูก็หนีไปดีแท้
มันล่มไหมพี่ล่มเข่า
ปิดประตูป่ะ
หนาว
เต้น ผู้บ่าว ผู้บ่าวตาลผู้บ่าวยีน อันนี้เต็นท์ใครนี่ เอา
มื้อนี้หัวหน้าตรวจสอบด้วยมื้อนี้
ข้างหลังตอนนี้
วันนี้ตรวจสอบเต็นท์นะครับ
โอ้เต็นท์
เต็นท์
เอาสู้ออกทางไหนกูก็ไม่เห็นทางเขา <laughs> มันว่ากระเดียมดีเนาะ อันทุ่มกลางไกลๆมูนี่มันมีพิรุธเด้ เออ มีพิรุธ ยางเลาะเบิ้งพี่น้องเพราะว่า ตรวจสอบร่างเลือกแต่มือ อะไร ทำไม
ไม่เสร็จ
เดินดีดี อยากอยากไปงานนี่อยากให้พ่อแต่เดินจังสี่ไหม
เขาออกก็สะดวกเนาะเวลานี้แล้ว
เอ็น อันนี้เต็นท์ใครเนี่ย
เต็นท์ใคร
โอ้อันนี้เต็นท์อัน
โอ้เต็นท์แดนเซอร์
เต็นท์
โมเมนต์แดนเซอร์
บออัน
เต็นท์ร่วมตัวนี้ โอ้เขาเฮ็ดเป็นเฮี้ยนตัวนี้พี่น้อง
ปาด คือใหญ่แท้เออ คือเต็นท์ใหญ่แท้เต็นท์ผู้ใดกว่านี้ บ่ ถูอยู่สองคนเนี่ย
อยากนอนอะไรเฮ็ดห้ยังอะไร
โอ สู้กับบ้อนขี่ข้านกลางเนาะ ย้ำกลางมันมันอยู่แล้วย้ำเก็บโอนจ้างบ่เออจ้างเออเลิศเลิศเลิศ
สองร้อย
เฮ็ดดีเนาะมูนี่เนาะ
มีหอดลงกว่า
มีหอดลงขั้วฟังหนึ่ง
เอ อ
มองฟิตในคนป่วย
อันนี้เต็นท์ใคร
ย่างสำรวจอันนี้เต็นท์แดนเซอร์หรือเปล่า เต็นท์แดนเซอร์ แดนเซอร์กับ เมื่อกี้นี่หลอกล้อนนี่
เต็นท์อยู่นี่เต็นท์อยู่นี่สิ
สวัสดีค่ะนี่นะเจ๊
เต็นท์
อันนี้เต้นไกลนี่เอาอยู่ผู้เดียวแบบนี้ ใหญ่ใหญ่มาอยู่ผู้เดียว ออกเลื่อนออกเปิดวง
ครับเสียงประชาสัมพันธ์จากเวทีทำการแสดงครับของทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับกราบสวัสดีพี่น้องแฟนๆชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับที่ได้มา
พากันอยู่ มันก็อยู่ได้พี่น้อง กวาง
เที่ยวงานนะครับในบุญประเพณีบุญคูณลานนะครับประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับของ พี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ในค่ำคืนนี้นะครับทางทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับได้มาเป็นมหรสพสมโภชนะครับทำการแสดงนะครับให้กับพี่น้องได้รับชมความสนุกสนานนะครับกับพี่น้องนะครับชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วนะครับสื่อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ
ลงไหม แม่นั่งกินข้าว มากินข้าว เออกินแล้วแม่กินแล้ว
นะครับในอีกสักครู่นะครับทาง ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับเวลาประมาณ
ครับ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณครับ
พากันอยู่สิล่ะพี่น้องแดนเซอร์ก็ได้หอยชุด
เราจะได้ทำการแสดงนะครับให้กับพี่น้องนะครับสู่สายตา
อุปกรณ์
พี่น้องแฟนๆพี่น้องแฟนเพลงนะครับที่ได้มานั่งรอให้กำลังใจนะครับพร้อมกับมาสนุกสนานนะครับในบุญประจำปีในบุญคุณล้านในค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะในช่วงประมาณเวลาสองทุ่มห้าสิบนาทีครับนะครับเฮากับสีใดให้ศิลปินนะครับพระเอกนางเอกนะครับศิลปินของ
การแสดง เนี่ยว่าเปลี่ยนย้ายมือย้ายซุมือ พี่น้องไหลไป
ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับ
แป้น เปลี่ยนแป้นไหมว่าแป้น
ได้มาทำการแสดงในช่วงแรกนะครับเปิดตุ่มปีตุ่มนอกนะครับพี่น้องผู้ยมให้รอบนอกนะครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วนะครับเรียนเชิญเด้อครับขอมาจับจองที่นางนาเวทีนะครับเมื่อนี้ทางทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับได้หอบเอาศิลปะวัฒนธรรมหมอลำชาวอีสานนะครับมามอบความสุขให้กับทุกท่านนะครับพี่น้องชาวอำเภอ
การแสดงเลยบ่ต้องไปว่าเตย
คนสีแดงกับสีน้ำเงิน
สว่างวีระวงศ์ พี่น้องจังหวัดอุบลราชธานีตลอดจนถึงพี่น้องทุกทุกท่านทุกทุกอำเภอทุกทุกจังหวัดพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลทุกทุกท่านเด้อนะครับที่มาค่อยให้กำลังใจมาค่อยรับชม
คนพ่อปะล่ะ บอกเขาแต่งแต่งไว้ตะเวนมัน
บนหน้าการแสดงในเวทีนะครับของทางทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ในค่ำคืนวันนี้นะครับนะครับลูกหลานทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับได้เดินทางจากบ้านอ้นครับอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับลูกหลานเมืองรอยเกิดวันนี้นะครับเดินทางมาขอความรักความแพง
มันชุดไม่ทุ่มเต็นบีแต่ดอก ลงมาให้มันแต่งไว้ตะเวน น้ำยุใส่น้ำ เทไปใส่เท
ความหักความเมตตาจากพี่น้องชาว
บรรลุนต้องเอามาไว้ที่เข้าใจบ่
อำเภอสว่างวีระวงศ์พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี
กับเขาครัวไปผุนแต่ว่า น้ำเขาต้องเอามาไว้นี่เออมาไว้หน้าเต็นพระเลย
ทุกทุกท่านเด้อ ครับทางแพร่ไว้น้ำแนกันแล้วกันครับสำหรับหมอลำหนองไม้หมอลำมิติใหม่ครับซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับก้าวเข้าสู่ฤดูกาลที่สองแล้ว
เออ
ขอบคุณความหักความแพงครับความหักความเมตตาจากพี่น้องนะครับทุกทุกท่านขอบคุณเจ้าภาพนะครับขอบคุณผู้จัดงานทุกๆงานนะครับที่ได้ให้ความรักให้โอกาสกับ
น้ำ เมีย คอยเมีย
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ไอ้เจ้าภาพก่อนบัดนี้
หมอลำน้องใหม่ครับหมอลำศิลปินหมอลำมิติใหม่
อีเทอีเท
เอา
นะครับได้มาทำการแสดงใน
ก็ยังมาเป็นอันไปนอนอยู่อัน
โอ้ยบ่อยากให้เห็นดอกนอนนอนอยู่อันรถขาย
ค่ำคืนวันนี้
ไปรี
ของอันนั้นเลย
ก็ต้องขอบคุณทางท่านนายอำเภอครับทุกส่วนราชการ
นอนอยู่รถนะแม่นอน
อีตุ้มอีตุ้ม
มื้อนี้
นะครับพร้อมกับผู้จัดงาน
ตามมา ถ้าเราจะบาด
นะครับที่ได้เอิ้นหาวาจานะครับกับทางทีมงาน
กูจะมาเอากูจะแก้แค้นขึ้นกูไม่ยอมมาสั่น
มื้อนี้มื้อนี้
สร้างเราบันเทิงศิลป์ของเฮา
มื้อนี้สิมาอีกอยู่ดิ
นะครับได้มาทำการแสดงในบุญ
อันเขาว่าสิมาอีกอยู่
ทีมงานวิเชียรไชยเลิศสิมา
ประเพณีบุญคุณล่างน้องพี่น้อง
แม่น
อีเคียนกับปิวไปเลยเขาจะไม่มึงเห็นเขาไงเขาจะขาข้อเขาหมดเลย
น้องนะครับของประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในค่ำคืนวันนี้ครับ
ฮะ ดรตุ้มตามมา
สารบันเทิงศิลป์ครับขอบพระคุณผู้ร่วมเดินทาง
กูไม่ยอมถ้าเราจะแบบกูจะเอาขึ้น
ให้การสนับสนุนร่วมสืบสานศิลปวัฒนธรรม
คนหาบูเพชรกูเองบูกูกูเนี่ยแต่ว่าสั่น
มวนคักมวนเนี่ยพี่น้องเอ้ยเมื่อวาน
หมอลำชาวอีสานกับหมอลำมิติใหม่ซานเล้าบันเทิงศิลป์ในฤดูกาลนี้
กูลงมาตีสาม จับเรากวากปากกู
บริษัทสุรีอินเตอร์ฟู้ดจำกัดครับผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์กะทิแท้
เล็กน้อยไปกวนเจ้าบ่ เห็นมันถ่ายรูปลงหมดเลย
ตราพร้าวหอมครับพร้าวหอมหอมมันเหมือนครั้นสดกะทิแท้
ถ้าเขาขอไปเอาซุ่นนั่นเด้
เจ็ดโมง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับ
จักไปยามไหนจัก
และผู้ให้การสนับสนุนครับบริษัทอุตสาหกรรมน้ำปลาระยองจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์น้ำปลาแท้ตราคนแบกกุ้งทุกหยดได้รสทุกหยดสะอาดนะครับต้องน้ำปลาแท้ตราคนแบกกุ้ง
จักหมูบยามไหนข่อยช็อตไปเบิดเลย ไป ไปไหว้พระพระพี่น้อง ตัวนี้ปิดเหรอ
สะอาดปลอดภัยต่อผู้บริโภคครับน้ำปลาดีน้ำปลาแซ่บต้องน้ำปลาแท้ตราคนแบกกุ้งครับและที่ขาดไม่ได้เลยครับขอบพระคุณบริษัทกระทิงแดงจำกัดครับผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตรากระทิงแดงครับผู้
มาพี่น้องไหว้พระ พี่น้องกำลังมาเห็นคนหลายอยู่ดอก เอาน้ำเปล่า
สนับสนุนนะครับได้ ร่วมเดินทางกับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ในฤดูกาลนี้นะครับเติมไฟคนใจกระทิงคนจริงต้องกระทิงแดงฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับสำหรับสามผลิตภัณฑ์นะครับมีวางจัดจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปร้านค้าชั้นนำครับฝากพี่น้องครับต่อไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ว่ามีดอกไม้เนาะว่ามีแต่งดอกไม้ดอกหยัง
ช่องทางการติดต่อ
บ่แต่งขันหาบ
ไม่บ่ได้แต่งให้ได้ล่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง Facebook ครับซานเล้าบันเทิงศิลป์แฟนเพจนะครับจะมีการอัปเดตคิวงานนะครับผลงานคอนเทนต์ต่างๆครับรวมถึงการแสดงนะครับพี่น้องอยากเข้าไปติดตามนะครับทางแฟนเพจนะครับเคลื่อนความเคลื่อนไหว นะครับของทางทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ของเฮานะครับฝากไว้น้ำแดงกันแล้วกันครับ
เอาพี่น้องนะครับคลิกลิงก์
พวงพวง
ซานเล้าบันเทิงศิลป์แฟนเพจทางช่องทาง Facebook
ด้านล่างเด้อนะครับสำหรับ สคริปต์ใหม่โชว์ใหม่นะ
พวงพวง
หรือพี่น้องครับอยากเข้าไปรับชมการ
ครับโชว์เปิดตัวหัวหน้าบูธจักรพันธ์ลำ
พวง
แสดงย้อนหลังครับ
เพลินนะครับ คลิกลิงก์หรือทักไปที่เพจซานเล้าออนไลน์ได้เลยนะครับ
สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ซานเล้า
นะครับ
เอา
บันเทิงศิลป์
เปิดล่อพี่ล่อน้อง
น้ำเปล่าพี่เนี่ย
Official
แล้วนะครับ
ทาง
น้ำเปล่า
คลิกลิงก์
ช่อง
สามขวด
ด้านล่าง
YouTube นะครับฝากพี่น้องไว้น้ำ
ทักไปที่เพจซานเล้าออนไลน์
สามขวด
แนกันแล้วกันเด้
นะครับ
น้ำเปล่าสามขวด
อนะครับสำหรับ
สิได้ไปชมความม่วนความซืนหัวหน้าบูธ
ช่องทางการติดต่อนะครับช่องทางการติดตามของทางทีมงานสร้างเราบันเทิงศิลป์ของเข้า
สิออกมาเปิดโตโซ่เพลงใด ชุดแดนเซอร์เปลี่ยนใหม่ให้แล้ว
นะครับหรือช่องทางการติดตามของหัวหน้าผู้นำทีมงานครับ
นะครับจะยิ่งใหญ่จะอลังการจะสวยงามแค่ไหน นะครับพี่น้องเจอกันนะครับสำหรับวันที่สิบแปดนะครับหน้างานอยู่ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
จากกับพันลำเพลินครับพระเอกหนุ่ม หัวใจ ใหญ่ไฟแรงครับผู้นำพา
นะครับงานฤดูหนาวอำเภอวังสะพุง
สมาชิกกว่า สองร้อยชีวิตครับ
นะครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับก็สามารถรับชมทางหน้าจอออนไลน์ได้นะครับ
ได้มาเดินทางในหนทางสายศิลปินหมอลำ สืบสานศิลปวัฒนธรรมหมอลำชาวอีสานให้คงอยู่คู่พี่น้องชาวอีสานสืบต่อไปเน้องพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องอยากติดต่อว่าจ้างครับโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่ง
ติดไมค์แล้วเหรอ
ยัง
สามแปดสาม หกแปดเก้าเก้าครับศูนย์
ฮะ
แปด เก้า
ได้ยินไหม
ศูนย์แปด ห้า ศูนย์ แปด ห้า สามครับมีการมีงานเอิ่นใส่เอิ่นหากับลูกหลานทีมงานสร้างเหล่าบันเทิงศิลป์ไว้น้ำแนกันแล้วกันครับเอาในช่วงนี้ครับพี่น้องผู้อยู่ภายรอบนอกซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับจับจองที่นั่งคอยเป็นกำลังแรงใจให้กับลูกหลานทีมงานสร้างเหล่าบันเทิง
เฮ็ดตามฮีตตามข้องพี่น้อง
เอาน้ำมาถวายเหรอ
ศิลป์ ตลอดจนวินาทีสุดท้ายกันแล้วกันครับในช่วงนี้ครับให้อาจารย์พังพระฤทธิ์
โก้เปื่อยเนาะมึงน้อยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
นะครับจัดผลงานเพลงม้วนๆให้พี่น้องได้รับฟังกันแล้วกันครับ
เดี๋ยวนี้คือแต่งตัวเซ็กซี่ขึ้นเดี๋ยวนี้ ร้อยมาคู่เบ้า แดนเซอร์ถึงที่จะไหน
ผู้บ้ามากแบบนี้เหรอ
เขามักแบบนี้เออ
รอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
โชว์ใหม่นะครับ โชว์ใหม่เพลงเปิดตัวใหม่
นักเรียนมาแล้วดอกไม้เนี่ย
โอ้มาแล้วมาดิ เพลงเปิดตัวแบบ ซึ้งแห้ง ดนตรีมวนดนตรีมวน
สวัสดีพี่แอมครับผม
มากอยู่เนาะดนตรีแบบมันแบบ
พี่แอมบ่มาบ่พี่แอมมื้อนี้
<laughs> พี่แอมเป็นไงเนาะพี่แอม
โอ้เพิ่นนั่นเพิ่นหมานเพิ่นหมาน
บ่
บ่รู้คิดมา
หมานบ่พี่แอมหมานบ่ จักเลขเป็นตัวจังไหนมือคอยตื่นบ่ทันก่อน <laughs> นอกไปเลยเมื่อคืน อันนี้รถพระ <coughs> เรียนแล้วก็สิเก็บกลายเป็นรถ เก็บอุปกรณ์การแสดงนะครับ ฝั่งหนึ่งก็สิเป็นหม่องอยู่หม่องเศร้าของ ของข่อย ผู้ใดอยากมา ถ่ายรูปมา หา พี่น้องสังเกตรถพระเลยนะครับวุฒิอยู่หม่องรถพระ
เดี๋ยวพร เอาอันโต๊ะอันมาไว้ทางนี้ แกขึ้นมาเอาไว้รองรับ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะโตอาจาริยังสัพพะสยวินาสิเตสุขีปรัปชาอิมิสมิงภวันตุ
รอบ่ต้องเอาหน้าหม้อป่ะนี่เอาหอยไปอีกเออ
โอ้ย <coughs> เดี๋ยวจะนอนกับแต่งตัว แต่งตัวแต่งหน้าพี่น้อง
บอกพี่น้องเฝ้าคลิกลิงก์ไปรอใน
ตาม พี่น้อง <coughs> สคริปต์ปรับใหม่จริงๆนะครับ
ผมไม่ทันแล้ว
ปรับว่าเป็นปรับเพลงสองเพลงนี่พี่น้องปรับ
มาเลยจะได้แล้วหรอบ่
หลายเลยนะครับปรับหลายเพลงเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
ถึงมานี่ถึงมานั่งอยู่หัวหน้าจะคุยน้ำ
พี่น้องเฝ้าซื้อบัตรเข้ากลุ่มเด้อนะครับมืออื่นเด้อเออมือเออมือฮื้อมือฮื้อ
ไล่
มีเวลาอีกสองวันนะครับ
ไล่สดนี่แหละ
รอดูคลิป อ่าพี่พานพี่น้อง สัมผัสศิลปินแต่ละคนเพราะว่าผู้ลังคนเขามากอ่ะบ่ท่านได้
สวัสดีครับ
บ่ท่านได้ทำความรู้จักนะพี่น้องนะครับเป็นแฟนกับแฟนเพลงได้รู้จัก คือเอามามือละคน มือละคนมือนี้ก็ให้พระเอกปักมาก่อนเออพระเอกปักผู้อยู่ผู้อยู่ไกลก็มู
อยู่บนเทือกเขาภูพาน
เป็นคนใส
เป็นคนโดยกำเนิดเราเป็นคนสกลนครครับ
ลาเป็นคนใส เป็นคน
อำเภอกุดบาก
ไล่สดเดียวคนกำลัง
สกลนคร <coughs> สกลนคร
แม่
อายุจักปีซื้อ
อายุ ยี่สิบสาม ปีครับ
แนะนำตัวแนะนำตัว
ชื่อนายสาสวัสดิ์เพ็งเวรุณครับชื่อเล่นชื่อปักนะครับ
เรียนจบอีหยังเรียนจบไปเรียน
เรียนจบแล้วครับปักจบเอ่อ อยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครครับสาขาวิชาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
ก็นะ ภาษาอังกฤษตัวนี้
ภาษาอังกฤษเอาลองแนะ
ลองเบิ่งก่อนหน่อยเออ
เม
เราแนะนำตัวเป็นภาษา
โห
แนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษ
อังกฤษมานะเอาแบบ
เอาแบบไม่ใช่ว่า my name is อย่างเดียวนะ
เออ
อ๋อ
เอา
สมกับ
<coughs> จับจูดวะนี่
เรียนจบ
Good evening, good evening, ladies and gentlemen. My name is Sasawat Pengmelun, and my name you can call me Park ครับ I'm graduate from I'm graduate from ราชภัฏสกลนคร English major, Faculty of Humanity and Social Sciences. Thank you.
บ่ได้ยินบรู้เรื่องนะ
สเปกกับไอ้อันสำเนียงสำเนียงเปแห้ง
ผ่านบอ
เป็นคนสกลนครอำเภอไหนล่ะ
แมนครับอำเภอกุดบากครับ
ที่แรกนี่
อยู่เทิงภู
คิดยังไงถึงอยากมาเป็นหมอลำ
คิด คิดจังไหนยังอยากมาเป็นหมอลำ
ก็คือปีนี้นะปักตั้งใจมาแบบมาสมัครหมอลำเลย ตั้งใจมาทำตามความฝันของตัวเองแบบโดยเฉพาะเลยปัก
หมายถึงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทำงานอะไรไหม
แมนก่อนหน้านี้ปักทำงานโลตัสครับ แล้วก็มีงานอีกเป็นพนักงานเช็คของของบริษัทหนึ่งแล้วจะหลังจากนั้นคิดว่าแบบ คิดว่ามันบอแมนแล้วเขาอยากแบบเฝ้าเฮ็ดตามความฝันของเขาก็เลยปีนี้ตอนต้นปีอ่ะตั้งใจแบบลาออกจากงานเพื่อมาสมัครหมอลำเลย แล้วพอดีเห็นซานเล่า เปิดรับสมัคร ประมาณยี่สิบกว่าวิเนี่ยปักทักปักทักไปเลยในเพจจักรพันธ์ลำเพลิน
อันนี้
เกือบเกือบประเด็น
อันนี้อันนี้เบาสู้พี่น้องฟังก่อนเนาะ คือปักเนี่ยไม่ได้โดนเลือกนะครับบ่ได้บ่ได้บ่เป็นคนถูกเลือกในใน
อยู่อยู่ในรายชื่อสำรอง
แมนเป็น
อ่า
ยังยังไม่ใช่ตัวจริง
เป็นรายชื่อสำรองนะครับในการคัดเลือกเฮานี่พอพอไส้นี่สิบคนเนาะพี่น้องนะครับคัดเลือกมาแล้วสิบคนนี่ ปักสิอยู่คนที่สิบเอ็ดจังซี่นะพี่น้อง
ลำดับสำรองอันนี้ก็บ่รู้ได้ดิอันนี้ก็บ่เคยรู้มาก่อน
นะครับ ลำดับสำรองอันนี้ก็บ่รู้
แมนโบลูมาก่อนเลยแบบเซอร์ไพรส์ครับ
ได้เนี่ย
บัดนี้มือมือนั้นศิลปินศิลปินที่คัดเลือกไว้นะครับบ่สามารถมาได้
ไม่พร้อม ไม่พร้อม
ไม่พร้อมที่จะมานะครับก็เลย โทรใส่
เลยเลื่อนลำดับบัดนี้
เชื่อว่าพี่น้อง พูดทักทักหาปักกันทัก จาก
ตอนเที่ยงคืนทักมาใน TikTok แต่ว่าบ่ได้ตอบ
เที่ยงคืน ทักมาทักไปใน TikTok เพราะว่าบ่รู้ว่าน้องกันติดต่อทางไหนสินะ เล่นเห็นเล่น TikTok เลื่อนคือจังแบบมันก็เป็น
มันบังเอิญเหมือนเหมือน
บังเอิญไหมพี่น้องเลื่อนไปเบิ่ง TikTok เออ
พรหมลิขิตคือจังโชคชะตา
ที่ก็เล่น TikTok เอ้า อันคนนี้ตัวนี้มากนะ
มาออดิชั่น
มาออดิชั่นน้ำเฮาเออก็เลยได้ทักไปหาน้องนะครับ
ตกใจบักคักเลยแล้ว
ทัก
พักเที่ยงคืนมื้อเช้ามาฮอด
แมนทักไปหอดเที่ยงคืน
จึงได้ตอบตอนเศร้า
มื้อเช้ามาเลยนะครับถามน้องว่าพร้อมบ่มามาเลยมาแต่ สมุน อันนี้คือเกือบเกือบสิบ่ได้
เกือบโมเมนต์เกือบเกือบละอยู่อยู่ในรายชื่อสำรองหมายถึงว่าถ้ามีศิลปินที่สละสิทธิ์หรือ
แมน เออ
มาไม่ได้หรือไม่พร้อมที่จะมาก็ อาจจะได้ขยับแต่ขั้นบังเอิญว่าขั้นศิลปินที่เขาพร้อมมาเบิดก็
พร้อมอยู่แล้วก็บ่ได้มา
เขาก็สิครบแล้วก็สิบ่ได้มาอีก
บ่ได้มา ก็ถือว่า ถือว่าดวงสมพงษ์อยู่กับซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับได้มาสร้าง ผลงานเฮ็ดตามความฝัน พ่อกับแม่เป็นไงนะเพิ่นมักน้ำหมอเป็นหมอลำ
ตอนแรกๆเลยพ่อกับแม่ก็คือแบบ บ่ค่อยอยากให้มาเพราะแบบ
บ่อยมาก
เราอยากเป็นห่วงเรื่องแบบการเดินทางจนเราเห็นข่าวแบบแค่เห็นข่าวไอ้นิววังหันนะ
โอ้
เราบ่อยากให้มาเลยแต่ว่าแบบปักกับแบบ
นะ
บอกเราบอกเหตุผลไปว่าบางอยากเหตุจังจันจังซีปักเลย เราก็เลยเห็นด้วยครับแล้วก็สนับสนุนซูเมอร์นี่ก็ชิวๆเลย
เล่าอัน เคยมาเบิ่งจักเที่ยบ่พ่อกับแม่
ก็มาตอนเปิดวงแม่มาตอนเปิดวงแมนครับ
โอ้เปิดวงมาอยู่บ่
มาเทื่อเดียว
เปิด
แล้วก็อยากมาแต่แต่มาบ่ได้
มันไกลก็มีมีสกลอยู่มีคิวงานสกล
แม่วันที่ยี่สิบสาม
เออยี่สิบสาม
นัดกันไว้แล้ว
ชัยว่าน ชัยว่านกับไก่ได้ไก่สว่างดิ ยี่สิบสี่
เดือนหน้า
นี่เดือนนี้นี่
เอาบอก
บ้านคำเลาะชัยว่านติดกับสว่างสิบกิโลเอง
เช็คเบิ่งให้เห็น แม่ฮะเราอยากมาเบิ่งลูกชายเจ้าของ
อยากมาครับอยากมาไง
มาเห็นลูกชายเจ้าของ
ดวงที่จะได้มาอยู่นำกันว่าสั่น
แม่
พี่น้องทางบ้านว่า
ก่อนหน้านี้ป๊อกบ่ค่อยแบบบ่ค่อยเชื่อเรื่องดวงเลยเด้แบบ แล้วพอมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแบบ เอา แสดงว่าเพิ่นอยากให้
ปึ๊บปั๊บดิพี่น้องปึ๊บปั๊บ
ติดต่อไปยังขึ้นมาเสาต้องมาหอดไหม
มาอีหลี
แม่
ขั้นมาบ่ได้อีกก็สิลุดไปอีกเนี่ยแต่ก็จะขยับคนอื่นขึ้นมาอีก
คือคือเอาไงว่า ไม่แล้วทักไปเนี่ยบ่แม่นว่าถ้าสมมุติบ่ตอบจังซี่ก็แล้วไปเลยเด้พี่น้องอันนี้ก็ถือว่าตอบก็ถือว่าสิได้มาแม่น
คันว่างบ่เห็นจังซี่เนาะบ่เห็นบ่เห็นข้อความบ่เห็นหยังจังซี่ ก็สิเลี้ยวไปแล้ว
อืมก็สิเลี้ยวไป ได้มาอยู่แล้วก็ สร้างผลงานซอยอ้าย เบิ่งพิจารณาเอาบ่ได้บอกบ่ได้สอนยากมีแต่ผู้ใหญ่หมดแล้ว ผู้ใหญ่หมดแล้ว
น้องทางบ้านว่าจังไดครับ เสียตั้งแต่ออดิชั่นแล้วว่าแต่พี่น้องทางบ้านว่า
โอ้ยขอบคุณครับ
คือคือบางบางบางเที่ยเนาะพี่น้องไอ้ศิลปินเฮาเข้ามาเนี่ยเฮา บูธนี่พิจารณาเฮาเฮามีบทมีบาทวางไว้หมดแล้วจังซี่นะครับก่อนที่สิรับ รับคนเข้ามา บางเที่ยบางคนคิดว่าเออผู้นี้เสียงดีต้องได้เข้าแน่นอนเลยจังซี่ก็อาจจะบ่ได้เข้าก็ได้เพราะว่ามันมีหลายปัจจัยสมมุติว่าเอาออดิชั่นครั้งนี้
มันมีหลายๆปัจจัย
บูธอยากได้ อยากได้แบบโต๊ะกงจังซี่เออ
เขาเรียกว่าคุณสมบัติ
ครับพี่น้องแฟนๆที่ได้เดินทางมาถึงในขณะนี้แล้วนะครับผม
แม่นคุณสมบัติ เอาเตรียมตัวแล้วสิได้เตรียมตัว
นะ
ครับ
นะครับได้มาปูสาปูเสือ
ไปน้องสิได้เตรียมตัวขึ้น
ขอบคุณคร
ด้านหน้าเวที
เอาพาพี่
ับ
ของทางทีมงานซานเล้าบันเทิง
น้องมาทำความเข้าใจนะครับ
เออ
ศิลป์ของเฮาแล้วนะครับพี่น้องผู้อยู่ภายรอบนอก
พาพี่น้องมา อ่าพูดคุย
ครับ
ครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้ว
เดี๋ยวสิเอิ้นเอิ้นมาแต่
นะครับเสร็จจากการเดินนะครับซื้อของภายในงานบุญคุณลานของเฮาแล้ว
มือละคนมือละคนให้พี่น้องได้เห็นว่า ศิลปินซานเล้ามีผู้ใดแน่ชื่อว่าจังใด
นะครับจะเรียนเชิญพี่น้องเข้ามารับชมการแสดงด้านหน้าเวที
ต้นกำเนิดมาจังใดอย่างสินะพี่น้องให้พี่น้องส่วนมากสิมีแต่ศิลปินที่
นะครับมอบความมวลความซื่นให้กับพี่น้องชาวอำเภอ
ไม่เคยไปอยู่ วงหมอลำมาก่อนนะครับ
สว่างวีระวงศ์ครับพี่น้องชาวอำเภอพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีบ้านไกลบ้านไกลทุกทุกท่านเด้อครับ
เพราะว่าเขาอยากได้เจนใหม่อยากได้ อยากได้คนรุ่นใหม่ สมให้มันให้มันให้ ให้มันสอดคล้องกับวงซานเล้าเนาะพี่น้อง
ซื้อบัตรจองตั๋วครับจับจองที่นั่งด้านหน้าเวทีครับในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า
ครับ แล้วเตยช่วงแรกนะครับให้ทีมงานศิลปิน
ความสนุกจะได้เริ่มขึ้นนะครับมอบข้อมูลความสื่อให้กับพี่น้องในช่วงแรกเด้อ
เอาเตยแล้วพาพี่น้องไปเบิ่ง เอาพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋ว
พี่น้อง พี่น้องอยู่ภายรอบนอกครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้ว
มื้อนี้สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอีกสองมื้อ
นะครับจับจองซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับเข้ามาด้านในงานของเฮานะครับในเมื่อนี้นะครับขอบคุณไปยังทางคณะกรรมการผู้จัดงานทุกๆท่าน
เฝ้าซื้อบัตรเด้อพี่น้องนะครับซื้อบัตร กลุ่มปิดคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับให้กำลังใจกันผู้ใดอยากสนับสนุน มื้อนี้ผู้ใดหมานสิบหกวันที่สิบหกผู้ใดหมานอยากสนับสนุน
นะครับผู้ให้การสนับสนุนร่วม
เอ่อบัตร
สนับสนุนกำลัง
สืบสานศิลป
เออกำลัง
ใจแห้งเดิน
วัฒนธรรม
กำลังใจ
ทางไกลได้พี่น้อง
หมอลำชาว
เดินทาง
เมื่อนี้
อีสาน
ไกล
นะครับ
นะครับของหมอลำมิติใหม่สั้นเราบันเทิงศิลป์ของเฮา
ไปวังสะพุงห้าร้อยห้าร้อยเก้ากิโล
ห้าร้อยกว่าโลพี่น้องจากนี้ไปวังสะพุง
ในค่ำคืนมื้อนี้กันแล้วกันครับ
ก็เลยว่าโอ้ยพี่น้องให้กำลังใจเด้อนะครับให้พ่อให้ทีมงานนะได้ค่าน้ำมูกน้ำมันเติมกันกันเลย
ขอบคุณพี่น้องครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับโทมา
นี่ล่ะมีไลฟ์
ยังคอยเป็นกำลังแรงอกแรงใจนะครับให้กับลูกหลาน
เฮ็ดไลฟ์ขึ้นกลุ่มปิดนะครับให้พี่น้องให้กำลังใจเบิ่งแย่งกันนะครับสคริปต์ใหม่จริงๆนะครับประมาณ
ทีมงานสั้นเราบันเทิงศิลป์ นะครับอยู่เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อพี่น้อง
ประมาณสิบกว่าเพลงพี่น้อง เพิ่มสคริปต์แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้พี่น้องมาเบิ่งว่าสิเป็นยังไงมวนสิมวนบอสในสคริปต์ใหม่
รับชมคอนเสิร์ตนะครับเพราะว่าสิเป็นรูปแบบคอนเสิร์ตก็ดีครับ รูปแบบหมอลำเรืองต่อกลอนทำนองขอนแก่น
นะครับเพลงเปิดตัวของบูธ
จัดเสนอพี่น้องในค่ำคืนมื้อนี้ในเรื่องสงครามใจ
ลงทุนหลักแสนพี่น้องนะครับที่สมกับ
นะครับสงครามใจเรื่องเล่าสิเป็นจังใดฝากพี่น้อง
ลงทุนไปบอ พี่น้องมาเบิงเด้อนะครับมาเบิงให้ให้กำลังใจซื้อบัตรคลิกลิงนะครับ
ซอยอยู่ติดตามคอยเป็นกำลังใจให้กันจนวินาทีสุดท้ายเด้อครับและอีกสักครู่หนึ่งครับเราจะได้ให้กับศิลปิน
เอา โอเคพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวปิดไล่ก่อน
นะครับ พระเอกนางเอกดาวรุ่ง
นะครับซุบซิบอุบอิบไว้ก่อนพาไปเบิงในกลุ่มปิดมือเดียวน้อย
ของทางทีมงานสั้นเราบันเทิงศิลป์ของเฮา นะครับได้มามอบความสนุกสนาน
ไปพี่น้องบ๊ายบาย